นะครับดูเหรียญ หลวงพ่อคูณหน้ากากทองนะครับ เหรียญอายุยืน หน้ากากทองนะครับ เขียนข้างบนว่า พระอาจารย์คูณ ปริสุทโธ นะครับ ออกวัดแจ้งนอกนะครับ ออกวัดแจ้งนอกนะครับ เหรียญอายุยืนเหรียญนี้แท้เลยนะครับเหรียญเป็นเหรียญ กรรมการนะครับ ดูในภาพรวมกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะจับยกขึ้นมาให้ดู ดูช้าๆนะครับ หลวงพ่อคูณสุดยอดนะครับใครๆก็จะรู้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ออกวัดแจ้งนอกนะครับ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ปีห้าสิบสามนะครับสองพัน ห้าธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ผมมีหลวงพ่อคูณอยู่หลายรุ่นนะครับ เยอะจริงๆนะครับ น่าจะถึง ห้าสิบเหรียญ เหรียญแท้ๆเลยนะครับ ดูก่อนชมก่อนนะครับ เป็นเหรียญกรรมการนะครับ ใน สังกตินี่ก็เป็น เพียงว่าพิเศษแล้วก็มีตัวจีนนะครับตัว ตัวจีนนะครับไม่ใช่ตัวหนังสือไทยนะครับตัวจีน พระอาจารย์คูณปริสโธ เหรียญอายุยืนหน้ากากทองนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ด้านหลัง วัดแจ้งนอก อำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมา ห้าธันวา ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ